สิทธัตถะ
ท่านกูรูท่านกูรู
อืม อืมอย่าทำให้ชีวิตเคร่งเครียดมากเกิน จนมันกลายเป็นภาระ เมื่อคืนเจ้าตัวสั่นด้วยความหนาวเหน็บ ทำไมไม่นอนในกระท่อมของศิษย์
ข้าจะไปนอนที่นั่นได้ยังไงกันเน่ะ ก็ท่านยังไม่ยอมรับข้าเป็นศิษย์เลย ทุกครั้งที่ข้าขอให้ท่านรับข้าเป็นศิษย์ ท่านก็เลี่ยงด้วยรอยยิ้ม
อืม ลูกศิษย์เป็นฝ่ายเลือกอาจารย์ อาจารย์แค่ดูว่าคนที่อยู่ตรงหน้า คู่ควรที่จะ เป็นลูกศิษย์ของเขา หรือไม่ ตั้งแต่เจ้ามาที่นี่ ข้าสังเกตคุณสมบัติเจ้า ข้ากำลังทดสอบเจ้า
ท่านจะทดสอบข้ายังไงก็ได้ แต่ข้าจะผ่านการทดสอบของท่านแน่นอนขอแค่ แค่ท่านยอมรับข้าเป็นศิษย์เท่านั้นน่ะ
เจ้ากระหายในความรู้ แต่ข้าไม่พบใคร มีความกระหายแบบนี้ อืมเจ้ามีคุณสมบัติทุกอย่าง ที่อาจารย์ต้องการในตัวของศิษย์ เจ้าจิตใจดี เรียบง่าย และ
และ
ดื้อดึงทำทุกอย่างให้ได้ตามต้องการ
หมายความว่า
อืม <laughs> โอม โอ โอ อืม
ข้าขอถามท่านหน่อยได้ไหม
อืม ถามมาสิ
อาจารย์ ข้าคนนี้ไม่ได้อวดตัวเอง ข้าเรียนรู้มาจากอาจารย์หลายท่าน ข้าจดจำพระเวทและพระคัมภีร์ได้หมด ข้าต้องรอตั้งหนึ่งเดือนกว่าท่านจะรับข้าเป็นศิษย์ แต่แค่สองวันท่านก็รับสิทธัตถะเป็นศิษย์แล้ว
ความรู้ที่แท้จริง ควรเหมือนเกลือละลายในทะเล เกลือไม่ได้ละลายหายไปไหน ถ้าข้าเติมทรายเล็กน้อย ลงในหม้อน้ำนี้ เจ้าจะเรียกมันว่าไง ในทางโยคะ
คำถามง่ายมากท่านอาจารย์ เมื่อทรายมันนอนก้น น้ำก็จะใสบริสุทธิ์และคู่ควรสำหรับการดื่ม
ข้าถามเจ้า ในแง่ของโยคะต่างหาก สิทธัตถะ
ครับอาจารย์
จะอธิบายข้อนี้ได้ไหม
ครับ ทรายนี่คือสัญลักษณ์ ของราคะโมหะโทสะแล้วก็โลภะ เมื่อใจเราเอาชนะสี่สิ่งนี้ได้ จะเข้าถึงจิตวิญญาณศาสนาเหมือนน้ำบริสุทธิ์
อืม ฉันโทปัด ข้าหวังว่าเจ้าจะได้คำตอบ ว่าทำไมข้าถึงรับสิทธัตถะเป็นศิษย์ภายในสองวัน ในลัทธิสางขยะ ปุรุษะและประกิต คือความจริงแท้สองอย่าง ปุรสะคือผู้รับรู้ และประกิต ก็คือมูลเหตุแห่งโลก เมื่อปุรสะกับประกฤตมาสมสู่กันและกันด้วยราคะ มันก็เหมือนกับงูพิษสองตัว ชีวิตจึงเกิดขึ้น เกิดเป็นคน เป็นต้นไม้ พืชผล สัตว์ และนก แต่จงจำไว้ว่า การปลดปล่อยตัวเองจากราคะ คือการไถ่บาป
อาจารย์ สังขยาโยคะ มันคืออะไรอ่ะ
ข้าสนใจทั้งสองอย่าง สังขยะโยคะและสังขยะทารสนะมันก็แค่คำสองคำที่แตกต่างกัน
ไม่ใช่หรอก ความแตกต่างมีมหาศาล มันก็คือหุบเขาลึก ที่ไม่มีวันข้ามได้ ที่สิทธัตถะถามถึง คือสังขยะโยคะ ความรู้สึกของการไถ่บาป ส่วนที่เจ้าถามถึง คือสังขยะทารสนะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับจิตใจ มีความแตกต่างมหาศาล ระหว่างรู้จักเส้นทางและการเดินบนเส้นทาง ราคะที่เกิดขึ้นในใจสร้างธรรมชาติ มันสร้างความคิด ความคิดจะเพิ่มราคะให้มากขึ้น มันเป็นวัฏจักร ที่ไม่มีวันจบ
อาจารย์ แล้วเราจะควบคุมจิตใจได้ยังไงกัน
ด้วยการกำหนดลมหายใจ ในสังขยโยคะ สิ่งที่สำคัญมาก สิ่งนั้นก็คือการกำหนดลมหายใจ คนเรานั้นหายใจผ่านทางจมูกทั้งวัน แต่การกระทำนี้มันจะเปลี่ยนแปลงทุกชั่วยาม เมื่อเราหายใจเข้ารูจมูกซ้าย มันเรียกว่าอิละนาที หรือสุริยานาที เมื่อเราหายใจเข้ารูจมูกขวา มันเรียกว่าเป็งครานาที หรือจันทรานาที มีเส้นเลือดเล็กๆ อยู่ที่ทั้งสองด้านของกระดูกจมูก เราต้องทำให้มันเกิดความสงบทั้งคู่ และปลุกใจเราให้ตื่น